โอเคครับ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม eastward นะครับ ยังติดอยู่ที่หอคอยนะครับ แต่ก็ โอเค ต้องไปต่ออีกหนึ่งทาง อีกแล้วเหรอ เฮ้ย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 ไม่ชอบ ไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจ เฮ้ย อย่าลุม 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 มันไม่มีทางหนี มันไม่มีทางหนี เดี๋ยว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  What the โอ้โห ไม่มีเลือดเลยตอนนี้ โลมาก โลเลย โอเค ใจหายใจคว่ำ เอาลืม เออเดี๋ยวนะ เอ่อ ต้องพังตรงนั้นก่อนเหรอ พังยังไงวะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เปลี่ยนเป็นระเบิด อ๋อ เปลี่ยนระเบิดก่อนนะครับ เป็นระเบิดเป็นอันนี้นะครับ โอเค ไป แซม แต่เดี๋ยวก่อน จอนต้องปล่อยระเบิดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ให้แซม เอ้า ระเบิดไม่ตามมา อีหยังวะ เอ้า โดนเฉย โดนก็ดี เออ เฮ้ แต่เลือดโลมากอะตอนเนี้ย โคตรโลเลย อย่าบอกว่าบอสไฟท์ ไม่ชอบไอ้ตัวนี้เลย เดี๋ยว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  เนี่ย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  เอาแซม เป็นไรวะ แซมโดนตัน ตอนนี้ใช้ปืนดีกว่า หืมอ่ะฮะ ตายยัง ตายแล้วเหรอ โอเค ขอเลือดหน่อยครับ โคตรโลตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โล โลมาก โลมาก อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย อย่าเข้ามา โอ้ โอ้โห มาเลย เฮ้ย เอาว่ะ มีชุบชีวิตว่ะ มีชุบชีวิต ชุบชีวิตว่ะ มานี่ซ้ำเติม ซ้ำเติม ของอยู่ไหน ขอของหน่อย สัญญาณแรงมากแถวนี้นี่ไง เกือบมองไม่เห็นแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของอยู่ เอาดิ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 เอาเหรอฮะฮะฮะ มันอ่อนแอจังวะ อ่ะ ไอหมาใครเป็นคนดีไซน์เนี่ยเคยลองเล่นกันหรือยังในทีมงาน What the อ่ะอีกละไม่สู้เว้ย รีบอยู่ ระเบิดก็เหลืออันเดียว แอปเปิลสามอัน เอาล่ะ ไป ตรงนี้สินะ boss fight ไม่ชอบใจเลยโถ่เอ้ย เออ เออเออ เอาวะเอาวะ หลบได้เว้ยหลบได้เว้ย หลบได้หลบได้เว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอ๊ะเอาเว้ยไอหมานี่ไม่ชอบใจเลยว่ะ ไม่ชอบใจเลย ไม่ชอบใจเท่าไรหรอก มาดิ โอ้ยอยาอยาโดนจนได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกอีกมาอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน หายไปไหนวะตายยังเรือหมาเรือหมา เฮ้ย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  โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางระเบิดไว้ตรงนี้เอาดิเอาดิโอ้ เปิดก่อนเลยมาเปิดก่อนเลย เฮ้ยตันว่ะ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 ตัน โอเคเว้ยโอเคเว้ยสามตัวโอ้โหแซม โอ้แซมอีกแล้ว อย่า จุกเว้ยจุกเว้ย เว้ยจุกได้เว้ยอย่าอย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนตายหนึ่ง อย่าหนีดิวะ อย่าหนีดิแน่จริง แน่จริงก็อย่าหนี อู้ ผมให้ไม่เกินสองรอบแค่นั้นแหละ นะ โอ้ย โอเคเก็บของ โคตรโลเลยอ่ะมาต่อไปได้เวลา puzzle ไกลมาก โคตรไกล โอเคยิง อัพมาตรงนี้แซมฮารุมา จอนไปนี่แซมมานี่ ปั๊บมา จอนยังไงจอน เอ่อ ถามจริง โอเค ระเบิดสิ โอ้ยเป่ง มานี่ ปึ๊บ แล้วก็ยิง จอนกลับมาจอนกลับมาก่อน เฮ้ยไม่โดน โอเคจอน นี่จอนก็วางระเบิดตรงนี้แล้วก็ ยิงไปตรงนู้นแซมนี่ก็นี่ซอนแซม เอาไม่โดนได้ยังไงเนี่ย เอาระเบิดหมด ทำไงวะ ในที่สุด ในที่สุด โอ้โห พอเลย พอเลย ผมพอเลย ผม ไม่ไหวกับเกมนี้ละ คือไม่ใช่ว่ามัน ไม่ใช่ว่ามันยากนะแต่ที่มันยากเนี่ยเพราะมัน เพราะมันทำไม่ได้ง่ายไงมันทำมันเป็นเพราะปัญหาระบบเกมอ่ะ โหเอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว คือถ้าเขาออกแบบมาว่ามันทำได้แน่ๆเนี่ยคือแบบ คือมันน่าจะดีกว่านี้อ่ะอันนี้เหมือนเขาทำแล้วเขาไม่ได้ทดลองเล่นน่ะ เออ คือทดสอบก่อนไหมระบบอะว่ามันแบบเออโอเคไหมผมระบบมันคือไม่โอเคมากอะ ตีระเบิดไประเบิดไปบั๊กอยู่อย่างเงี้ย บ้าเอ้ย พลังนี้มัน นี่คงจะเป็นศูนย์กลางของสนามพลัง ด้านหน้าแน่ๆเลย ผมเบลอไปหมดแล้วตอนเนี้ย เอาละ There is no turning back once inside คงไม่มีทางหันหลังกลับละ เอาละมันต้องจบลง ไป นั่นแหละผมทุกทีอ่ะพอไปปุ๊บแซมก็จะพูดขึ้นมาอิซาเบลอีกแล้ว ในที่สุดแล้วก็ตามมาถูกทางนะแต่ว่า พูดถึงอะไรกันอ่ะ Going through there you can go back is ผ่านไปแล้วจะกลับไปที่ Easter City ไม่ได้งั้นเหรอ โอเคต้องดูเลือดผมด้วยนะตอนเนี้ย ไม่ไหวมากอะ มา โซนิกเติมกระสุนให้หน่อย เติมเลือดได้ก็ดีนะไม่เติมให้ อีกแล้วเหรอ ว่าอาร์คเรียวถามจริงๆตะบงจงๆเลย มันอีหยังกันนะ เอาล่ะ เอ่อ เอายังไงวะ เอ่อยิง นี่เหรอ อะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เอ้ยขึ้นไม่ทัน โอเคโอเคโอเค ทางไหนวะ อ๋อโอเคโอเคโอเค เข้าใจละเข้าใจละ ถ่ายไหมเนี่ยถ่ายไหมเนี่ย ปล่อยเลยปล่อยเลย <coughs> อ๋อมีทางลัดด้วย แหม คือไม่ไม่เขา เขาดีไซน์เกมมายังไงมันแปลกๆนะคือก่อนสู้บอสนี่คือแบบสู้มาหนักมากแล้วไม่มีจุดให้พักด้วย ผมงงเลย ไม่จุดแบบว่าให้เติมคงเติมของก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงผมว่าแล้วเชียว แล้วเชียวโดดล็อกซะด้วยโดดล็อกซะด้วย ล็อกซะด้วยล็อกซะด้วย อ้าว ติด ไปไม่ได้ จอนเหยียบดิ ยังไงวะเนี่ย เอาไปไม่ได้ด้วย ซวยเลย จอน เบลอ โอเค ฝั่งนั้นห้ามไปเลยโดยเด็ดขาด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วจะไปฝั่งนี้ยังไง เอ่อ อืม มาดิ มาดิ โผล่มา โผล่มา ลืมไป อ๋อ นี่ไง โอเคเลย ดัน ไป อาโหย อาโหย อาโลย อาโลย โอ้โห โลมาก กูโลมาก พวกมึงใจร้าย ใจดำ โอ้โห ใจไม้ไส้ระกำมากอะ คือแบบ อะไรอะ ไม่เข้าใจเลยอะ คือเกมมันต้องการอะไรวะ เฮ้ย คือแบบทรมานผู้เล่นสัสๆอะ อันนี้ไปได้วะเนี่ย ไม่ได้วะ อ้าว ยังไงต่อเลยทีนี้ ฮะ อ๋อ มันเป็นเหวใช่ไหม แซม โอเคไป อ้าว โอ้โห ได้พักแล้ว โอ้ สุดๆอะ สุดๆเลยอะ มาเตรียมของกัน อย่าง อย่าง อย่างแรกอะ ทำกับข้าวเลยมา ใส่ไอ้นี่เข้าไป ฟักทอง แครอท ได้แซนด์วิชว่ะ ไม่เอาเคยกินแล้ว เอาฟักทองออกไป ใส่กะหล่ำ ก็ได้แซนด์วิช งั้นลองใส่เป็น อันนี้ดูก็ได้แซนด์วิช ถ้าใส่เป็นเบคอนล่ะ ฮอตพอต เราต้องเปลี่ยน อันนี้ใหม่ ไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ออก แล้วใช้เป็นหมูสองอัน เออ อย่างนี้ ได้เมนูใหม่ว่ะ ใส่พิเศษเข้าไปหน่อย มาดูกันจะได้อะไร เชะ เชะ เชะอุ้ย big win ว่ะเฮ้ย ครั้งแรก ได้แล้วเว้ย โชคดีมาจากไหนวะเนี่ย เมื่อกี้โชคร้ายจะจัดแล้วไง ไม่ไหวอะ คือแบบ bad luck สุดๆอะ คือคนอะไรจะดวงซวยขนาดนี้ เย่เบคอน น่ากินอะ pork chop โอ้โหบวกสิบสี่ บ้าไปแล้ว my gosh อาหารหมดกระเป๋าเลย เอาละต่อไปลองทำเอาของหวานดู พาย fruit pie fruit salad fruit salad fruit salad ไม่ดีว่ะ ของหวาน fruit pie อ่ะ ลองอันนี้ดู วัตถุดิบเดียวกันสามชิ้น <laughs> ไม่ได้เลย แล้วมาหลงรักษาบางพวกสารบางพลมันก็จริงๆกันปะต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 ะ มา เปลี่ยนเมนูบ้าง เอาเป็นปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก ไม่ได้ ได้ ได้ไอ้นี่ว่ะ ปลาหมึกสักออกหน่อยแล้วกัน แต่เป็นอันนี้แทน ได้อยู่นะ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ big win ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ แล้วเป็นอาหารแบบอันใหม่ซะด้วย pork chop ของดี pork chop และของดีของดี อ่ะ แซนด์วิช โอเค ปลาซะหน่อย สองอัน แล้วก็อันนี้ ทำให้หมด อย่าไปเสียดายวัตถุดิบมันเลย ก็คิดว่ามันก็ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะ ไป ยาวๆครับ ทุกคน ถ้าใครชอบแบบทำอาหารนี่ก็แบบเพลินๆเลย ไม่ชอบก็ปิดคลิปไปเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปต่อแล้ว ตอนนี้ผมจะพักแล้ว ก็น่าจะทำอาหารเป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่า pork chop ว่ะ โอเค skip ไปเลย โอเค ทำให้อาหารให้ดูกันพอแค่นี้ละกันนะครับ โอเค อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอ้ย ถ่ายมานานแล้ววันนี้ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ